เดี๋ยวผมเอาตัวครบชุดให้ดูสักครู่นึงเป็นชุดนี้เลยครับ 1,890 บาท ความแรงของสว่านเนี่ยให้ดูที่แรงบิด แรงบิดก็คือนิวตันเมตร ก็ตัวนี้อยู่ที่ 65 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับงานพื้นฐาน
อันนี้ถ้าเวลามันเสียมาอะไรเนี่ย
สินค้าเนี่ยถ้า 7 วันแรกมีปัญหาเปลี่ยนตัวใหม่ที่ผมได้เลย ก็ตัวเครื่องมีประกันให้ 1 ปี แบตกับแท่นชาร์จมีประกันให้ 6 เดือนนะครับ นี่อุปกรณ์ accessory ก็จะมีหัวไขควงปากแบนปากแฉกหัวบล็อกหัวท็อกนะครับ แล้วก็จะมีดอกอเนกประสงค์ให้ น่าจะได้เหล็กกับไม้นิดหน่อยปูนเนี่ยไม่ได้เลย มีตะขอเกี่ยวขึ้นที่สูงให้ มีแบตก้อนเล็ก 2 แอมป์2ก้อนให้นะครับ แล้วก็แท่นชาร์จมีให้นะ
เอามีแท่นชาร์จด้วย
ใช่ นี่ไฟเข้านะครับ สามารถกดเช็คสถานะแบตได้นะนี่ผมเช็คเพิ่มเติมให้ อันนี้จะเป็นเสียงคานของคลัตช์คือมันเหมือนเป็นตัวตัดการทำงาน ซึ่งตัวนี้มันเป็นโหมดไขควง ถ้าเรายิ่งปรับเบอร์เยอะครับ สกรูที่เราขันมันก็จะใช้แรงบิดมากขึ้น มันก็จะตัดช้าลง สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่เบอร์ 4 มันก็จะถูกตัดที่เบอร์ 4 ทุกครั้ง มันจะมีผลต่อแรงบิดด้วย ยิ่งเราตั้งเยอะเท่าไหร่ การขันสกรูมันก็จะทำให้เราขันได้ลึกขึ้น งานหนักขึ้น เพราะฉะนั้นทั้ง 3 โหมดยังไงก็ใช้โหมดให้ถูกต้องนะครับ